นี่ก็ใช่ขายได้ เศรษฐกิจไม่ดีอะไรก็ขายได้ ของสะสมที่ระลึกทุกชนิดและของเล่นทุกอย่างก็เก็บมาขายในออนไลน์เพิ่มเป็นอาชีพเสริมเชื่อว่าท่านทำได้ สแตมป์รัชกาลที่เก้านะครับ บางชุดบางดวงนะฮะ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ กระปุกออมสินนี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ครับ นี่ก็ใช่ขายได้ บางกระปุกราคา เจ็ดแปดร้อย บาทถึงพันบาท นี่ก็ใช่ขายได้ นะครับ ใครมีก็มาซื้อมาขายนะครับนะฮะ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ของที่ ของเล่นทุกอย่างนะ ของสะสมทุกอย่างก็ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นี่ก็ใช่ขายได้ นะครับ ราคาบางชุดบางอันก็ เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ นี่ก็ใช่ขายได้นะครับ นะครับ นี่ก็ใช่ขายได้ ครับ กระปุกออมสินอันนี้ก็ขายได้ กระปุกออมสินหลวงพ่อคูณก็ขายได้ของออมสิน นี่ก็ใช่ขายได้ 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 ครับ นี่ก็ใช่ขายได้ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดี นี่ก็ใช่ขายได้ สวัสดีครับ